สวัสดียามบ่ายนะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวราชเทวีคลินิกสาขาปิ่นเกล้าณชั้น 4 เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าพูดถึงผู้หญิงเราในปัจจุบันนี้เนี่ยจะรักสวยอย่างเดียว รักษาอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้ว เราต้องมาแบบครบวงจร เริ่มจากง่ายๆเลยค่ะ หลายท่านถามว่าวันนี้เรากลับมาอีกครั้งทำไมถึงเรียกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิม ราชเทวีคลินิกนะคะ Real Beauty Real Me เพื่อให้คุณได้สวยเรียว และเป็นตัวเองอย่างมั่นใจ จะรักสวยหรือรักษาราชเทวีคลินิกมีครบนั่นเอง ครบยังไง ถ้าพูดถึงราชเทวีคลินิกของเราเนี่ยเป็นตัวจริงเรื่องผิวแล้วก็ความสวยมากกว่า 40 ปีแล้วค่ะ ที่มีแนวทางการดูแลระดับ American Board of Dermatology ด้วย เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยเราไม่ได้ดูแลกันแบบนะกวนกระปุกแบบนี้ไม่มีนะคะ เราได้มาตรฐานระดับโลก และที่สำคัญกว่านั้นการดูแลของเราเนี่ยดูแลแบบถึงเขาเรียกว่าถึงจากภายในจริงๆ เราจะสวยกว่าเดิม และเราจะหน้าใสไปพร้อมกับเติ้ลแล้วก็ First One นั่นเองนะคะ กิจกรรมวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มาแค่กิจกรรมอย่างเดียว เรามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยกับ 1 แถม 1 นะคะ ซื้อทรีทเมนต์บำรุงฟื้นฟูผิวกระจ่างใส 2 ครั้งต้อนรับ เทศกาลวันวาเลนไทน์จะควงเพื่อนจะควงแฟนไปก็ได้ จากปกติ 1,200 วันนี้จากปกติ 2,400 วันนี้เหลือแค่ 1,200 บาทที่นี่ที่เดียวด้วยนะ พร้อมกันหรือยังคะ อุ้ยดูแผ่วพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วแน่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับเติ้ลและ First One
เพลงเพราะบรรยากาศตรงนี้ อะไรอะไรก็ดูจะดีแต่ไม่น่าสนใจ คืนนี้ก็เหมือนกับคืนไหน แต่ตอนนี้มันดูเปลี่ยนไปเพราะเธอ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลาย เพราะว่าเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่มันทำให้ฉันเคลิ้มไป ฉันก็ไม่รู้เรื่องที่ฉันรู้ I want you tonight. You are super secret Na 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 na. You are super secret. You are super secret.
สวัสดีครับสัองหนุ่มอ่ะกรี๊ดต้อนรับอีกสักทีเลยค่ะเติ้ลและ
สวัสดีคร บ
First One อย่างเป เป็นทางการเข้าสู่ราชเทวีคลินิกค่ะ
สวัสดีครับ
คือพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเอาหน้าพี่ไปยืนไว้ตรงไหนได้เลย มันทำให้พี่รู้สึกแก่ลงไปเยอะเลยลูก
โอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่
เหรอ
ไม่เลย
แก่ครับพี่
คะ เมื่อกี้ป้าเห็นท่าตอนที่หมุนเอวแล้วพี่ป้าใจคอไม่ดีเลยค่ะ ด้านล่างถ่ายทันไหมคะเมื่อสักครู่ ไม่ทันใช่ไหมคะ มันต้องทำท่ายังไงนะคะ ขอโทษที มันยังไงนะคะเมื่อกี้
ได้ไหมเต้นอีกสักรอบได้ไหม
ได้ไหมคะ
พีเตอร์เต้นด้วยได้ไหม
ได้
มันยังไงนะคะ มันยังไงนะคะ
เอาตั้งแต่ฮุกเลยไหม
เอาฮุกนะคะ
ฮะ
one two three ไป
ดู นี่ ไป The only one แค่เธอคนนี้ the only one ผู้คนเป็นล้านไม่มีใครเหมือนเธอ baby The only one แค่เธอคนนี้ที่ใจต้องการ You are super secret You are super secret นานานา
ยังไง
โอ้โห
นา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 
เอาต่อสินานา
นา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 
นานาเต้นด้วย
นา นานา
โอ้โห
นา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 
โอ้โห
You are super secret You are super secret
ว้าว สุดยอด มาพูดถึงก่อนละกันเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่พี่บอกไว้ว่าจริงๆเราสองคนนะคือเป็นคนที่ผิวอย่างนี้แต่เกิดเลยไหมคะ
ครับ
พี่ขอโทษทีพี่อยากรู้มากเลยอ่ะ
อุ้ยจริงจริงๆไม่ได้ผิวอย่างนี้แต่เกิดครับ
อ๋อ
เราต้องมีการดูแลบำรุงเราต้องนอนให้เพียงพอ
อ่า
ดื่มน้ำให้ครบ8แก้ว
อ่าฮะ
ครับผมและที่สำคัญต้องมาทำที่นี่ราชเทวีคลินิกฮะ
โอ้โห
เราต้องดูแลผิวหน้าเราต้องมีตัวช่วยฮะ
จับจิตจับใจ
ฮะ
น้องควรจะเป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไปแน่ๆ
อุ๊ย ไปจริงไหมเนี่ย
ขนลุกเลยนะ
ขนลุกเลยนะ
ด้านล่างนี่ อยู่ที่แฟนคลับของเราทุกท่านเลย หมายถึงว่าอย่างพี่สมมติพี่แบบเจอฝุ่นเงี้ยมันจะมีความระคายเคือง
ใช่ใช่ใช่ครับมันก็จะมีความระคายเคือง
เนอะบางทีมันจะมีความคันยุบยิบแบบ โดยที่ไม่รู้จริงๆนะแต่มันคันแดงขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นไหมเต้นเป็นไหม
ใช่ใช่ครับ ฮะเป็นครับเป็นครับแล้วเราก็จะเผลอไปเกาแล้วก็จะเป็นรอยเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยใช่
เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ใครเป็นพีโคได้ พีโคคือ the best เลยนะคะ ตัว choice เราไม่ต้องกลัวแล้วบางคนสมัยก่อนกลัวมากว่าพีโคจะแดงแล้วจะต้องอยู่เป็นเดือนๆคือหน้าแดงแดงแบบไม่พบปะผู้คน
ฮะ ฮะ ครับผม
สมัยนี้พีโคเนี่ยเลือกนะคะ ดีๆ เขามาพร้อมเครื่องมือแบบตัวท็อป เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยแล้วเลือกความแรงได้ด้วย ใครที่บอกว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะต้องออกไปทำงานแล้วอย่างของเติ้ลพรุ่งนี้จะทำงานแล้วเราสามารถดูแลได้แบบรวดเร็ว
ครับ ครับ ฮะ
คือเอาแบบเบาๆละกันค่ะ เอาแค่ช่วยเรื่องผดเรื่อง ริ้วรอยเล็กๆ ความกระจ่างใสให้ผิวแบบนี้ได้แต่ถ้าใครบอกว่าต้องการความถึง
ครับ ฮะ
ผมจะหยุดเลย1 อาทิตย์จัดแรงไปได้เลย
ใช่ครับ
ไฮฟูได้ค่ะ
อ่า
<laughs> พยายามจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราแนะนำเป็นไกด์ละกันเพราะหนิงเชื่อว่าทุกคนทั้งหมดที่อยู่ที่เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงในยุคนี้ รู้จักตัวช่วยกันดีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องอธิบายเลยว่าอะไรคืออะไรไฮฟูคืออะไรมาช่วยฟื้นฟูผิวเรานะคะมาดูแลผิวเราจากผิวเราให้เต็มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วก็ใครที่กลัวรู้สึกว่าเอ้ยหน้าหย่อนคล้อยอะแรงโน้มถ่วงของโลกมันมี
ครับผม ครับ อ่ะฮะ
คุณเคยเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงไหมคะพวกคุณน่ะทำไมมันตึงขนาดนั้นล่ะคะของพี่นี่อีกนิดเดียวหัวเข่าแล้วนะคะเนี่ย
เข้าใจฮะ โอ้โห
<laughs> คือจริงๆมันมีแล้วก็ช่วยได้ยกกระชับได้แล้วก็ทำให้ผิวมาสักหน่อยแล้วกันนะมาเริ่มเกมกันดีกว่าวันนี้จริงๆเรามี
ครับ ครับ
แฟนมีตพิเศษของเรา 30 ท่านด้วยกัน
ฮะ
ค่ะซึ่งจะอยู่ใน area บริเวณนี้เอาปรบมือต้อนรับเหล่าแฟนมีตของเราสวัสดีค่ะท่านผู้มี
ครับ
เอ
อุปการะคุณโปรดทราบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ราชเทวีคลินิกนะคะเอาละค่ะเราจะมาเล่นเกมกัน
ครับ
นะคะสอง ยังยิงยาปากกระเป๋ายิงชุบค้างไว้ค่ะค้างไว้เลยค้างไว้เลยทีมงานดูนะค้างไว้ก่อนนะ ค้างไว้นะ
ไม่บอก
ไม่บอกนะพี่เติ้ลห้ามบอกนะ
ไม่บอก
เอานะพี่เฟิร์ส
ครับ
ชูมือขึ้นครับ ยังยิงยาปากกระเป๋ายิงชุบ หันไปหาแฟนคลับคุณเลยค่ะ
เย้
อ้าวใครแพ้นั่งลงเลยจ้า ด้านล่างพร้อมยังยิงยาปากกระเป๋ายิงชุบ ค้างไว้ค่ะ พี่เติ้ลพร้อมนะพี่เติ้ล
พร้อมไหม
ยังยิงยาปากกระเป๋ายิงชุบตันออกครับ ว้า
โอ้ย
ย
แต่ไม่ได้ตั้งใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งละนาวเลยโอเค สอง สามท่ามา ว้าย
ทำท่าด้วยสิ อะไรนะ ไม่เราต้องทำแบบพี่ๆไม่ใช่เหรอ ต้องทำนะยังไงนะ
ฉันจับภาพอะไรไม่ทันเลยเมื่อกี้คือฉันผ่านไปมันดูเป็นภาพที่อุตลุดแต่มันดูมีความสุขมากเลยอะทันไหมคะด้านล่าง ไม่ทันเหรอคะเอาขึ้นมาเล่นเองให้มันจบๆไป <laughs> ราชเทวีคลินิก 1 2 3 สวัสดีว้าย
ขอโทษ
เฮ้ย โอ้ย สุดยอดให้เข้ารอบค่ะ ราชเทวีคลินิก ใครอยากให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกขอเสียงกรี๊ดดังๆกับราชเทวีคลินิกหน่อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัว ได้เจอกันอีกแน่ๆเอาละค่ะนี่จริงๆกิจกรรมของเราอีกยาวไกลมากเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันด้วยบริเวณหน้าราชเทวีคลินิกชั้น
ครับผม
4 ของเราแต่ว่าตอนนี้เราจะเชิญคณะผู้บริหารของเรา
ครับ ได้
มาร่วมถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะ
ครับผม
เอาล่ะลำดับนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณวารุณีเร่งสัมปทวนผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะวันนี้ท่านให้เกียรติมาอยู่กับเราที่นี่ด้วยนะคะเพื่อร่วมถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
เอาประจำจุด
เรียนเชิญได้เลยค่ะ อีกหนึ่งท่านของเรานะคะ
สวัสดี
และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณภัคนิพพลายานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการราชเทวีคลินิกของเราขึ้นร่วมถ่ายภาพกับเราในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ และนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังในกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้เป็นอีกหนึ่งความสุขเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะเราว่าผู้หญิงเราในยุคปัจจุบันนี้เราเก่งงานกันมากขึ้นเรามีวิสัยทัศน์ในการดูแลตัวเองกันมากขึ้นไม่ใช่แค่ดูแลสุขภาพละเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะชั้น 4 รักสวยหรือรักษาของเราราชเทวีคลินิกมาครบมาพร้อมสโลแกนที่เอาใจสาวๆมากขึ้นนะคะ ราชเทวีคลินิก Real Beauty Real Me เพื่อให้คุณได้สวยเรียวและเป็นตัวเองอย่างมั่นใจจะรักสวยหรือรักษาราชเทวีคลินิกมีครบค่ะเราเป็นคลินิกตัวจริงเรื่องผิวและความสวยงามมากกว่า 40 ปีนะคะที่มีแนวทางการดูแลค่ะแล้วก็เราได้รางวัลมามากมายกับ American Board of Dermatology ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือตัวการันตีสำคัญนะคะใครที่อยากดูแลแบบไหนไปได้เลยค่ะวันนี้ไฮฟูมีโปรโมชั่นด้วย300ช็อต 9,600 บาทแนะนำ Skin Booster Super Cellubrite จากฝรั่งเศสมีความเข้มข้นของวิตามินและตัวยานะคะจำเป็นต่อผิวมากกว่า 59 ชนิด glass skin ไปเต็มๆเลยค่ะแล้วก็ Pico ตัวท็อปที่สุดอีกด้วยมาเดี๋ยวขอเซลฟี่สักหน่อยโอ้ตายละโอเค ราชเทวีคลินิกเย้ บอกแล้วจะรักสวยหรือรักษาราชเทวีคลินิกมีครบขอบคุณผู้บริหารของเรามากๆค่ะ โอเค one two three เย้ ตั้งมาตั้งมา First one มา ราชเทวีคลินิกมา สุดยอดมากอ่ะกล้องนี้หน่อยค่ะ เย้ เย้ เรียบร้อย อีกสักกล้องอีกสักกล้อง โอเค และขอเสียงดังๆให้กับ ตั้นและเฟิร์สวันค่ะขอบคุณค่ะ เย้ เดี๋ยวยังไม่หมดเดี๋ยวเราลงไปเจอกันด้านล่างขอ 30 ท่านที่มี wristband สีฟ้านะคะเตรียมตัวบริเวณด้านข้างกับทีมงานของเราเลยค่ะและเดี๋ยวสองหนุ่มของเราไปพักผ่อนสักครู่เดียวซับหน้าซับตาแล้วไปส่งความหวานความสดใสด้านล่างต่อขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายสองหนุ่มหน่อยแล้ว โอ้โห รอติดตามเลยเดี๋ยวเจอเขาแน่ๆเขมจิราต้องรอดกับกิจกรรมดีๆจากราชเทวีคลินิกของเราชั้น 4 นะคะถ้าเกิดเจอน้องๆเสร็จแล้วอยากจะไปดูแลเราให้สวยใสให้ผิวดีเหมือนเติ้ลเหมือนเฟิร์สวันคือลงไปชั้น 4 เลยชั้น 4 วันนี้ตอบโจทย์แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษ